สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากนะคะ คือเรื่องความเป็นไทยค่ะ เวลาเราได้ยินคำนี้ภาพอะไรมันแวบเข้ามาในหัวกันคะธงชาติ เพลงชาติ หรืออาจจะเป็นอาหารอร่อยๆ
ครับ สวัสดีครับ
แต่จากข้อมูลที่เราได้มาดูเนี่ยเอ่อดูเหมือนว่าเรื่องนี้มันจะซับซ้อนกว่าแค่สัญลักษณ์ที่เราคุ้นเคยนะคะ มันเป็นอะไรที่ค่อยๆก่อตัวขึ้นมา
ใช่เลยครับ คือมันไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นมาปุ๊บปั๊บ หรือเป็นภาพนิ่ง ๆ นะครับ การจะเข้าใจว่าอะไรคือไทยจริง ๆ เนี่ยอืมมันต้องมองย้อนไปไกลเลยครับ ดูเรื่องประวัติศาสตร์ การย้ายถิ่นของคน
การผสมผสานทางวัฒนธรรมอะไรแบบนี้ด้วยหรือเปล่าคะ
ถูกต้องครับ การผสมผสานนี่สำคัญมาก ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็ชี้ไปดังนั้นแหละครับ ว่ามันเป็นกระบวนการเป็นเหมือนการเดินทางที่ยาวนานไม่หยุดนิ่งเลย
น่าสนใจจังค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันเลยดีไหมคะ ข้อมูลที่ว่าเนี่ยเขาให้ภาพเรื่องการอพยพย้ายถิ่นไว้ยังไงบ้างคะ
ครับ ข้อมูลชี้ไปที่เอ่อการเคลื่อนย้ายของกลุ่มคนที่พูดภาษาตระกูลไทยกระไดจากทางตอนใต้ของจีน ลงมาในพื้นที่ที่เป็นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ปัจจุบันนี้แหละครับ
อ๋อ ค่ะ
ครับ แต่แต่ที่สำคัญคือมันไม่ใช่แค่การย้ายมาหาที่อยู่ใหม่เฉยๆนะครับ มันคือการสร้างชุมชนขึ้นมา
แล้วก็ต้องมีปฏิสัมพันธ์กับคนที่เขาอยู่มาก่อนแล้ว หรือคนที่ย้ายมาเหมือนๆกันด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้วัฒนธรรมต่างๆ มันเป็นการผสเอ่อผสมผสานกัน เหมือนข้อมูลใช้คำว่า นี่คือจุดเริ่มต้นของความเป็นไทย การผสมผสานและเรียนรู้ร่วมกัน
อือหือ ไม่ใช่การไปแทนที่เขา แต่เป็นการหลอมรวมกัน
ถูกต้องครับ มีการรับเอาภาษา วัฒนธรรม ความเชื่อ หรือแม้แต่เทคโนโลยีการเกษตร จากกลุ่มอื่น ๆ ที่อยู่มาก่อนอย่างมอญเขมร หรือกลุ่มอื่น ๆ ด้วย มันคือการสร้างตัวตนร่วมกันขึ้นมาใหม่เลยครับ จากการแลกเปลี่ยนนี่แหละ
พอฟังแบบนี้แล้ว ความเป็นไทยที่เราเข้าใจกันทุกวันนี้ เอ่อ มันก็ไม่ใช่สิ่งที่หยุดนิ่งตายตัวเลยสิคะ
ครับ ไม่ตายตัวเลยครับ
เหมือนที่ข้อมูลบอกว่ามันเป็นตัวตนที่เราสร้างขึ้นใหม่ทุกวัน ผ่านสิ่งที่เราทำภาษาที่เราพูดอาหารที่เรากิน
ใช่ครับ อย่างอาหารนี่ชัดเลย แกงเขียวหวานที่เราว่าไทยแท้ๆเนี่ย พริกมะเขือพวงก็มาจากที่อื่นทั้งนั้นเลยนะ
จริงด้วยค่ะ หรือแม้แต่น้ำใจไมตรีที่เราพูดถึงกันบ่อยๆ สิ่งเหล่านี้มันประกอบสร้างความเป็นเราขึ้นมาเรื่อยๆสินะคะ
ใช่ครับ การเข้าใจรากแบบนี้มันสำคัญมากนะ ไม่ใช่แค่รู้เรื่องอดีต แต่เพื่อเข้าใจปัจจุบันด้วยครับ คือพอเรารู้ว่าเราเป็นผลผลิตของการผสมผสาน มันอาจจะช่วยให้เรา เอ่อเปิดใจมากขึ้น
เปิดใจในการพัฒนาสังคมต่อไป
ประมาณนั้นครับ ถ้าเรารู้ว่าเราโตมาจากการเรียนรู้จากคนอื่น จากวัฒนธรรมอื่น มันก็น่าจะทำให้เราพร้อมที่จะเรียนรู้ปรับตัวต่อไปเรื่อยๆ ในโลกที่มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาอยู่แล้ว
อืม แล้วถ้าแก่นสำคัญมันคือการผสมผสาน การเรียนรู้การอยู่ร่วมกัน ข้อมูลก็ชวนคิดต่อนะคะว่า แล้วทุกวันนี้ล่ะคะ
ครับ
ท่ามกลางเอ่อบางทีก็มีความรู้สึกแบบชาตินิยม หรือการแบ่งแยกเขาเราอะไรแบบเนี้ย มันเหมือนต้องมองคำว่ารักชาติในมุมใหม่ ๆ หรือเปล่าคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ ข้อมูลก็ให้มุมมองที่น่าสนใจนะ คือเขาบอกว่าชาติที่เข้มแข็งจริง ๆ เนี่ย ไม่ใช่ชาติที่ปิดตัวเอง หรือพยายามกีดกันความแตกต่างออกไปนะ
อ๋อเหรอคะแล้วแล้วเป็นแบบไหนคะ
แต่คือชาติที่เข้าใจรากเหง้าอันหลากหลายของตัวเองจริง ๆ ครับ แล้วก็พร้อมที่จะเปิดรับเรียนรู้จากโลกภายนอกด้วย แล้วก็เคารพความแตกต่างของชาติอื่น ๆ เขาด้วย มันเป็นความเข้มแข็งที่มาจากความเข้าใจและการเปิดกว้าง ไม่ใช่การปิดกั้นตัวเอง
ฟังดูแล้วสิ่งที่เราได้คุยกันวันนี้คือภาพของความเป็นไทย ที่มันมีชีวิตชีวามากเลยนะคะ มันเปลี่ยนแปลงได้ มีเรื่องราวของการเดินทาง การพบปะ การแลกเปลี่ยนเรียนรู้
ครับผม
มันมีความหมายที่ลึกกว่าแค่สัญลักษณ์ที่เราเห็นเห็นกันหรือคำจำกัดความสั้น ๆ นะคะ
แน่นอนครับ และทั้งหมดนี้ก็นำไปสู่คำถามที่น่าสนใจ ให้เรากลับไปคิดกันต่อนะครับ
ค่ะ
คือถ้าเรายอมรับจริง ๆ ว่าความเป็นไทยที่เรารู้จักเนี่ย มันก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาจากการผสมผสานทางวัฒนธรรมที่ยาวนานแบบนี้ มันจะเปลี่ยนวิธีที่เรามองคำว่า ความเป็นไทยแท้ไปไหม
อืม น่าคิดมากค่ะ
แล้วมันจะเปลี่ยนวิธีที่เราปฏิสัมพันธ์กับความหลากหลายทางวัฒนธรรม ทั้งที่อยู่ในบ้านเราเอง แล้วก็กับโลกภายนอกได้อย่างไรบ้าง อันนี้น่าจะเป็นคำถามปลายเปิดให้ไปคิดกันต่อนะครับ